สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบชื่อว่า Pet Simulator X นั่นเองครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ Pet Simulator นะครับเหลืออีก หก ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับก่อนที่ Pet Simulator จะอัปเดตนะครับผมซึ่งอัปเดตนี้ครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับว่าจะได้มี gift ก่อนอัปเดต หนึ่ง นาทีนะครับแล้วก็มี Scavenger Hunt สามสิบ นาทีหลังอัปเดตนะครับเวลาเดิมทุกอย่างเลยเนาะ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับจะมีอะไรมาบ้างครับก็ไปดูเลยครับตอนนี้ครับผมก็มาอยู่กันที่หน้า Twitter อาร์ บี เอ็กซ์ กิริเช่นเคยนะครับผม ก็แล้วก็จะมาสปอยกันนะครับว่าอัปเดตใหม่จะมีอะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นบูธใหม่นะครับ ทั้งหมดหกบูธนะครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเขาจะเขียนราคาไว้แค่ห้าบูธนะครับโดยก็จะมีเป็นบูธ diamond นะครับบูธไฟบูธนีออนบูธ parrot นะครับบูธยูนิคอร์นตามรูปนี้เลยนะซึ่งราคาก็อันนี้เลยนะครับ diamond สี่ร้อย Robux นะครับไฟสี่ร้อย Robux นีออน twilight สามร้อย Robux นะครับ parrot นะครับสองร้อย Robux แล้วก็ยูนิคอร์นบูธสามร้อย Robux นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นบูธต่างๆนะครับนี่ ก็จะมีเป็นไข่ใหม่นะครับเป็น diamond egg นะครับเป็นไข่ diamond นะครับแล้วก็มีเป็น อ่า hoverboard นะครับ diamond hoverboard นั่นเองถือว่าสวยนะครับตรงกลางนี่มันดูเหมือนกับเป็นอ่า ฟอยล์นะครับที่แบบโดนขยำแล้วก็ถือว่าสวยดีนะครับนี่ครับสำหรับบูธยูนิคอร์นนะครับแล้วก็จะมีบูธแพนด้ามาอีกอันนึงด้วยนะครับบูธแพนด้าก็จะอันนี้เลยนะครับแล้วก็มีการอ่าเหมือนจะเป็นการ อัปเดต Trade Plaza ใหม่นะครับนี่ก็รูปร่าง รูปที่หลุดออกมาก็จะมีประมาณนี้ครับเป็นบูธนะแล้วก็นี่เป็น หน้าจอนะครับ ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นหน้าจอนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ นี่เราก็ถือว่า ดูดูดีขึ้นนะครับ ไว้เข้ามาดูกันแล้วกันครับว่ามันจะสวยขึ้นแค่ไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของสัตว์ใหม่นะครับจะมีเป็น Huge Diamond Cat นะครับ Titanic Capybara นะครับแล้วก็ Titanic Lucky นั่นเองซึ่งสองตัวเนี่ยหวังว่ามันจะมีเป็นตัวฟรีให้นะครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งเป็นตัว Robux เป็นตัวฟรีแต่ถ้าเขาใจร้ายหน่อยนะครับก็อาจจะเป็น ตัวเสีย Robux ทั้งสองอันเลยนะครับอ๋อสำหรับอันนี้นะครับจะเป็นการ ประมูลนะครับเหมือนจะเป็นที่ที่เอาไว้ให้คนมาประมูลกันนะครับอ่านี่ก็จะเป็นส่วนสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ Diamond Cat นะครับแล้วก็เป็น Pro Trading Plaza นะครับอันนี้คือมีไว้ มันจะต่างกับ Trading Plaza อันเดิมยังไง เอ่ย อาจจะมีอ่าเป็นพวก ฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับครับก็สำหรับการสปอยอัปเดตในวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อัปเดตนี้ก็คงมีไม่มีอะไรเยอะทักเท่าไหร่แล้วมั้งครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ